ดาบเอ็นมะดาบใหม่ของโซโลที่จะเอาไว้ฟาดฟันและสร้างบาดแผลให้แก่ไคโดในมหาสงครามครั้งใหญ่ครั้งนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงดาบเอ็นมะดาบที่เคยสร้างบาดแผลนะฮะให้กับไคโดมาแล้วจริงๆแล้วชื่อของดาบเล่มนี้นะครับหากใครติดตามวันพีชมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็คงจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมันมาบ้างไม่มากก็น้อยเพราะว่าดาบเล่มนี้นะครับก็ได้รับการปูมาแบบเทพเวอร์วังซะเหลือเกินนะครับว่าดาบเอ็นมะเป็นดาบที่สามารถเชือดเฉือนนรกโลกันนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันว่าทำไมดาบเล่มนี้นะครับถึงนำไปถูกเปรียบเทียบนะครับกับการที่ว่าเชือดเฉือนนรกได้นะครับดูชื่อมันแบบโคตรเท่เลยใช่ไหมแต่มันไม่ได้เท่แค่ชื่อไงแต่ความสามารถของดาบเล่มนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรจะไม่ธรรมดาเลยล่ะซึ่งประเด็นของดาบเล่มนี้ก็ถูกพูดถึงนะไปทั่วอีกหนึ่งครั้งนะครับจากการที่ว่าย้อนอดีตของโคสึกิโอเด้งงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปพูดถึงที่มาที่ไปตั้งแต่เริ่มและกันสำหรับดาบเล่มนี้นะครับและทำไมดาบเล่มนี้นะฮะจะเป็นกุญแจสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับในการที่อาจจะสามารถโค่นล้มไคโดเลยก็ว่าได้สำหรับดาบเอ็นมะเป็นดาบของโคสึกิโอเด้งยอดซามูไรในตำนานนะครับของประเทศวาโนะซึ่งเขานะครับเป็นผู้เดียวในประเทศนี้เท่านั้นที่สามารถถือดาบเล่มนี้ได้นะครับเพราะว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นดาบที่ไอแดงไอดำหรือไอตู่นะครับที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะสามารถถือดาบเล่มนี้ได้เพราะว่าดาบเล่มนี้นะครับจะเป็นดาบที่ดูดพลังริวโอนะครับของผู้ใช้จึงทำให้นะครับก็บุคคลธรรมดาเนี่ยก็ไม่สามารถที่ไปถือดาบเล่มนี้ได้อย่างแน่นอนซึ่งในตอนย้อนอดีตเราจะเห็นว่าโอเด้งใช้ดาบเล่มนี้มาโดยตลอดเลยซึ่งดาบเล่มนี้เนี่ยก็เป็นดาบที่เขาใช้ทำการปราบปรามนะครับตั้งแต่แคว้นคูริแล้วจนถึงตอนที่เขานะครับออกเดินทะเลไม่ว่าจะเป็นการไปอยู่ของกลุ่มหนวดขาวเอยหรือว่ากลุ่มของโรเจอร์นะครับจนกลับมาประเทศวาโนะจนถึงวันตัดสินนะครับที่เขากับเก้าปอกดาบแดงนะครับมาทวงคำสัญญาห้าปีนะครับของโอโรจิกับเจ้าไคโดเขานะครับก็ยังใช้ดาบเล่มนี้และความสำคัญเลยดาบเล่มนี้นะครับก็เป็นดาบหนึ่งเล่มที่สามารถสร้างบาดแผลนะครับที่หน้าอกอันเบอร์เริ่มเลยนะให้กับไคโดได้ก็ถือว่าเป็นดาบที่มันไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วโคสุกิโอเด้งเขาก็พ่ายแพ้กับไคโดไปนะครับด้วยกลอุบายจึงทำให้นะครับเขาคิดว่าเขาก็คงจะไม่มีชีวิตเหลือรอดแล้วล่ะครับเขาจึงทำการส่งมอบดาบสองเล่มของเขานะครับให้กับภรรยาของเขาอย่างโทคินะครับซึ่งเล่มแรกเลยก็คือดาบเอ็นมานะครับดาบเล่มนี้ว่ากันว่านะครับสามารถเชือดเฉือนนรกโลกันได้ส่วนดาบอีกเล่มหนึ่งนะครับดาบที่เล่าขานกันว่าสามารถผ่าสวรรค์ได้นะครับอย่างดาบอเมโนะฮาบาคิระนะครับซึ่งสองดาบนี้ก็เป็นดาบที่แข็งแกร่งมากๆแต่มีการเปิดเผยแค่ว่าดาบเอ็นมานะครับมีความสามารถระดับไหนเท่านั้นเองซึ่งดาบทั้งสองเล่มนี้ที่ผมได้เอ่ยถึงของโอเด้งนะครับอยู่ในระดับเดียวกับดาบชูซุยนะครับก็คืออยู่ในยี่สิบเอ็ดดาบชั้นยอดสำหรับชื่อของดาบเอ็นมานะครับอันนี้เนี่ยหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับนรกหรอ สำหรับเอ็นมะหรือเอ็นมานะครับมันเป็นชื่อนะครับของพญายมราชนะครับหากใครติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นหรืออะไรที่เกี่ยวกับจีนนะครับก็จะมีตรงนี้เชื่อมโยงอยู่อย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างดราก้อนบอลคนที่คอยคุมนรกอยู่นะครับก็คือท่านเอ็นมานะครับคนที่แบบว่าคอยส่องว่าใครจะได้อยู่นรกหรือเปล่าหรือใครจะได้ขึ้นสวรรค์ก็คือคนคนนั้นเลยนะครับจึงทำให้ชื่อดาบเล่มนี้ก็เลยไปสอดคล้องเลยนะครับก็เลยแบบว่าทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับว่าดาบเล่มนี้นะครับสามารถผ่านนรกได้สำหรับดาบเอ็นมาในปัจจุบันนี้นะครับก็ตกเป็นของโซโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่โซโลนะครับก็ถือดาบชูซุยนะครับว่อนประเทศวาโนะซึ่งดาบเล่มนี้นะครับมันเป็นดาบในตำนานนะจึงแน่นอนแหละครับว่ามันเหมือนกับว่าเป็นสมบัติของประเทศนี้ไปแล้วนะครับฮิโอริก็เลยเสนอว่าเอาดาบเอ็นมาของพ่องของหนูไปไหมล่ะหรือจะเอาตัวหนูด้วยไอตัวหนูนี่ผมเติมนะครับเอาแค่ดาบของพ่องเข้าไปก็ไม่รู้ว่าที่ให้เนี่ยเป็นเพราะว่าอยากจะได้ดาบชูซุยคืนนะครับหรือว่าอยากจะเอาใจหนุ่มนะดูเหมือนว่าฮิโอริเนี่ยจะปลาบปลื้มในตัวโซโลมากๆเลยตั้งแต่น้องแกนะครับก็คือไปนอนกอดโซโลนะครับเรียกได้ว่าเอาทำให้แฟนๆวันพีซนะครับก็จิ้นกันไปใหญ่เลยล่ะสำหรับคู่นี้ซึ่งแน่นอนแหละว่าเมื่อโซโลได้ดาบเล่มนี้มาจึงทำการทดสอบดูในการที่ว่าลองตัดต้นไม้นะครับจากคำแนะนำของเทงุโซโลนะครับจึงทำการผ่าต้นไม้ดูแต่ผลปรากฏว่าดาบมันไม่ดีสักเท่าไหร่นะสิให้ผ่าต้นไม้แต่ดันนะผ่าขอบเกาะไปทั้งเกาะเลยโอ้โหดาบมันจะทรงพลังอะไรขนาดนั้นจึงทำให้ดาบเล่มนี้นะครับนับได้ว่าเป็นดาบที่ทรงพลังมากๆนะครับถึงขนาดที่ผู้ใช้เนี่ยอาจจะควบคุมไม่อยู่เลยก็ว่าได้และความทรงพลังของดาบเล่มนี้นะครับก็คือสามารถดึงริวโอนะครับของผู้ใช้มาครอบครองได้จึงทำให้นะครับหากเป็นนักดาบธรรมดานะครับก็จะไม่สามารถควบคุมได้นะครับและนักดาบธรรมดานะครับอาจจะถูกดูดพลังไปนะครับจนร่างกายเนี่ยห่อเหี่ยวเลยก็ได้นะครับจึงทำให้ดาบเล่มนี้ก็เป็นดาบที่อันตรายมากๆเลยนะฮะถ้าไม่แข็งแกร่งเพียงพอแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าคนอย่างโซโลนะครับถ้าดาบเล่มไหนมันอันตรายอันตรายที่สุดเนี่ยเขาเนี่ยก็ต้องปลาบปลื้มเขาจึงบอกเลยแหละครับว่าถูกใจนะฮะสำหรับดาบเล่มนี้นะครับและเขาก็มีเป้าหมายว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งนะครับในการที่ควบคุมดาบเล่มนี้ให้จงได้และมันจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจที่หลายคนนะครับมักจะพูดกันหรือว่าถามถึงนะครับว่าดาบเอ็นมาเนี่ยมันจะสามารถกลายเป็นดาบดำได้หรือเปล่ามันสามารถกลายเป็นดาบดำได้แต่ว่าในกรณีของเขาเนี่ยน่าจะคนละกรณีนะครับกับดาบดำเล่มอื่นคือดาบดำเล่มอื่นนะครับมันจะสามารถกลายเป็นดาบดำแบบถาวรได้นะครับแต่ดาบดำของเอ็นมานี้จะเป็นดาบดำนะครับแบบชั่วคราวโดยชั่วคราวเนี่ยที่ผมหมายถึงก็คือมันจะเป็นดาบดำนะครับเมื่อตอนที่ว่าดึงฮาคิของผู้ใช้เท่านั้นคือหลังจากนั้นไปนะครับมันก็จะกลายเป็นปกตินะครับมันจะไม่เหมือนดาบเล่มอื่นนะครับที่จะสามารถกลายเป็นดาบดำได้ตลอดเวลาเลยแต่ก็แน่นอนแหละครับว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับสำหรับดาบเล่มนี้แต่ก็อยู่ที่ว่าโซโลนะครับจะสามารถควบคุมนะครับได้ช้าได้เร็วตอนไหนนะฮะแต่ก็คิดว่าก็ต้องควบคุมได้อยู่แล้วในอนาคตในเมื่อนะฮะภาคนี้ก็ปูบทมาให้โซโลเนี่ยโหดซะเหลือเกินซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าดาบเล่มนี้นะครับถูกส่งต่อมาจากโอเด้งซึ่งเป้าหมายแรกของเขาต้องการจะส่งให้ลูกของเขาในการใช้ แต่ก็ดูเหมือนว่าลูกนะฮะจะไม่ต้องการใช้แล้วล่ะครับเมื่อมอบให้ผู้ชายแบบนี้นะครับโซโลก็ต้องทำตามเป้าหมายที่โอเด้งนะครับได้วางเอาไว้แต่อย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจเลยก็คือนะครับโซโลนะครับจะสามารถคว่ำไคโดได้หรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมแหละครับว่าบทเด่นๆนะครับถึงแม้ว่าภาคนี้นะครับจะมีการพูดว่าจะเป็นภาคของโซโลก็จริงแต่โซโลนะครับจะไปถึงถึงขนาดที่นะครับสามารถคว่ำสี่จักรพรรดิอย่างไคโดได้เนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าเพราะว่านะครับทำอะไรที่มันเกินหน้าเกินตาพระเอกของเรื่องไปเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยใช่ไหมล่ะครับคิดดูแล้วกันว่านะครับหากเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซโลหรือลูฟี่เอ่ยนะครับสามารถคว่ำสี่จักรพรรดิได้นะครับอย่างเช่นลูฟี่อาจจะคว่ำมาบิ๊กมัมได้โซโลอาจจะคว่ำไคโดได้กลุ่มนี้นะครับมันจะเป็นกลุ่มที่ปีศาจ overrate เกินไปหรือเปล่านะครับเมื่อคนในกลุ่มทั้งสองคนสามารถคว่ำนะครับสี่จักรพรรดิได้ถึงสองคนด้วยกันนะครับจึงทำให้นะครับโอกาสที่ไคโดเนี่ยจะถูกโซโลคว่ำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบยากเหมือนกันเลยนะครับเพราะหากแบบว่าถึงตรงนั้นจริงๆแล้วนะครับทั้งสองคนนี้นะครับสามารถคว่ำสี่จักรพรรดิได้ถึงสองคนเลยเนี่ยมันจะทำให้นะครับแปลว่าการ์ตูนวันพีซเนี่ยมันก็ใกล้จบเข้าเต็มทีอย่างที่อาจารย์โอดาได้พูดไปนั่นแหละครับแต่ก็สิ่งหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าเอ้ยโซโลมันกระจอกมันอ่อนนะครับแต่ก็คิดว่าโซโลเนี่ยคงได้ปะทะกับไคโดและอาจจะได้สร้างบาดแผลนะครับให้กับไคโดก็เป็นไปได้นะครับคือในภาคนี้เนี่ยหลักๆเด่นๆนะครับคนที่น่าจะถูกคว่ำเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นไคโดนะครับส่วนบิ๊กมัมอาจจะมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะครับบางทีแล้วบิ๊กมัมอาจจะเป็นผู้รอดก็เป็นไปได้เพราะว่าถึงแม้ว่าสงครามครั้งนี้นะฮะจะเป็นมหาสงครามอย่างที่อาจารย์โอดาได้พูดไปแต่นะครับการที่สี่จักรพรรดิทั้งสองคนเนี่ยต่างคว่ำนะครับให้กับกลุ่มหมวกฟางไปมันจะทำให้กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่แบบโคตรอันตรายที่สุดในเรื่องวันพีซเลยก็ว่าได้นะครับเพราะพวกเขานะครับสามารถคว่ำสี่จักรพรรดิได้ถึงสองคนนะครับแล้วก็เป็นคนจากกลุ่มตัวเองอีกด้วยคิดดูแล้วกันว่ากลุ่มนี้นะครับก็จะกลายเป็นกลุ่มนะครับที่มีชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับในกรณีที่ว่ามีการทำข่าวนะเพราะอย่าลืมนะครับว่าประเทศวาโนะมันเป็นประเทศปิดนะครับบางทีแล้วข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับการล้มสี่จักรพรรดิได้นะครับอาจจะถูกบิดเบือนหรือเปล่าในอนาคตก็เป็นไปได้หากไม่มีใครนะครับมาทำข่าวเรื่องนี้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะมันก็ไม่สามารถคาดเดาได้หรอกครับมันก็ต้องรอถึงวันที่อาจารย์โอดานะครับได้ทำการเปิดเผยขึ้นมาเพราะจริงๆแล้วคลิปนี้หลักๆนะครับจะเป็นการพูดถึงดาบเอ็นมานะครับว่ามันมีความเทพมากแค่ไหนและดาบเอ็นมานะครับมันถูกส่งต่อมานะครับเพื่อจัดการหรือว่าทำอะไรกันแน่คือจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของโอเด้งเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องการให้เป็นล้มไคโดนะในการส่งดาบนี้มาแต่ดาบเล่มนี้จะต้องมีประโยชน์นะครับในการปกป้องประเทศนี้นะครับซึ่งไม่แน่นะครับว่าดาบเล่มนี้นะครับอาจจะเป็นสิ่งส่งมอบนะครับที่จะทำให้โซโลนะครับกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งระดับโลกในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับเพราะดูแล้วนะครับบางทีนะครับทั้งโมโนสุเกะนะครับแล้วก็ฮิโยริอาจจะทำการมอบดาบเล่มนี้นะครับให้กับโซโลก็เป็นไปได้เลยนะครับเพราะตอนนี้มันเหมือนการให้ยืมชั่วคราวเท่านั้น ยังไม่ได้แบบว่าเป็นการให้นะครับแบบว่าให้ไปตลอดเลยนะเพราะอย่าลืมว่าดาบเล่มนี้นะครับมันเป็นดาบที่เป็นสมบัตินะครับของตระกูลโคสึกินะครับเราก็ต้องเข้าใจแหละครับว่าการที่จะมอบสิ่งนี้ให้ไปกับใครสักคนคนหนึ่งเลยเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะเราก็ต้องมาเฝ้ารอดูแหละครับว่าวันต่อๆไปนะครับโซโลเนี่ยจะได้รับมอบดาบเล่มนี้นะครับอย่างเป็นทางการหรือเปล่าและแน่นอนแหละครับว่าใครนะครับอยากให้ผมเพิ่มเติมอะไรนะครับในคลิปแบบนี้หรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาละกันเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคอมเมนต์ในช่องนี่แหละครับคือมีคนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยดาบเล่มนี้เนี่ยมันมีความสามารถอะไรมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงโอเด้งนะครับถึงทำการมอบดาบเล่มนี้นะครับต่อมาเพื่อรุ่นต่อไปแอบวันนี้ก็น่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับกับประเด็นดาบเล่มนี้และอนาคตของวันพีซนะครับสงครามครั้งนี้ก็จะเป็นสงครามยิ่งใหญ่นะครับตามความปรารถนาของโคสึกิโอเด้งอย่างแน่นอนและใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลาคุณกดกระดิ่งนะครับก็รบกวนแล้วกันว่าให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับหากไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับหลักๆในช่องนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีวันพีชกับดราก้อนบอลแล้วก็จะเพิ่มนะครับสิ่งอื่นมากมายในช่องอย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ